48 คน
ไม่ต้องพูดว่าเธอยังเจ็บ รู้ทั้งรู้เธอยังคงเก็บไว้ความในใจที่เธอยังรักเขาอยู่ ที่ยังไม่พร้อมเดินจากไปฉันไม่อยากจะพูดอะไรมากมาย
เอาละฮะขอแก้ตัวนะครับ กี่คนนะ 60 63 66
เออ
โหในห้องนี้50 คนอะ
มึงทำอะไรกูได้ฮะกูถาม
มาเอ้ยใครบ่นควยแล้ววะ
พี่ฟอง
ห้องมันเต็มแล้วไม่เห็นเหรอ ห้องมันเต็ม เฮ้ยถ้ากูควยเล็กนะพวกมึงก็ควยไม่มีอะ สา อะไรไอ้พวกควยดำมึงเงียบๆดิ3 2 1บุ้ม ผมลดเสียงก่อน ฮะ
มันเอาแล้ว
เฮ้ยตายคนแรกควยเล็กนะเว้ย
เออใครตายคนแรก
ไอ้ต้องมันเอา
อ้าวได้ควยแล้วได้ควยเล็กแล้วหนึ่งคน
ไอ้เหี้ยรถควยเล็ก ไอ้ฟ้องควยเล็ก กูมีก้อนเล็กอะ ไอ้เหี้ยในบ้านอยู่ตรงนี้ครับ
ยืนจะกูไอ้สัตว์กูจะไปหนีไปสตาร์
ไอ้เหี้ยวิ่งเหมือนลิงเลยกูอะตัวเนี้ย มีแบบเดียวเต็มนะ คนตุ๊กตาหมีหาคนตุ๊กตา
เฮ้ยแก้อย่างนั้น
ตาหมี ไอ้เหี้ยไอ้เด็กก็ตาย
มันบ่นอะไรกันวะ
ไอ้มีคนรักไอ้ฟ้อง
หาว่าไงนะ
อยู่ในน้ำอ่ะ
เดี๋ยวในน้ำเดี๋ยวไปไล่ที่หลังมันไม่ได้ที่หนึ่งหรอกในน้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ยใคร
ไป
เอ้ยแชทตัวล็อกก็เนี่ยเฮ้ย แชทตัวล็อกเขาเปล่าวะ ไอ้เหี้ยคนเยอะมากบอกให้
เหี้ยในน้ำไม่ตายวะ
เหี้ย ตายหมดตายหมดตายหมด เออเดี๋ยวไปจะลง เฮ้ยเหี้ยนี่เนียนนะ
เมื่อกี้ผมใช้ damage 50,000นะ
โอ้ยเหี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 ้ย
แอดมันโกรธใคร
จริงจริง
แอดโกรธใครครับ
โอ้ยยังไม่ยิงบ้าระเบิด
เบาได้เบาเลย
ยิ่งเหมือนคนเก็บกดเลยเหี้ย
เฮ้ยเบาได้เบาเบาได้เบาไอสัตว์ยิงกูเป็นขี้เลย อ้าวเงียบกันใหญ่บูดาบีกูดึงมายิงแม่งเลย
พุ่มไม้ในพุ่ม
เพิ่มให้อีกกิจกรรมหนึ่งถ้า ยิงไปเม็ดเนี้ยใครตายนะเดี๋ยวให้ตู้หนึ่งใบเอาป่ะ เอาไม่เอาเอาไม่เอา เอาไม่เอา
เอา
เมนนี้ใครตายคนแรกได้ตู้นะ
ใครอยากได้รวมตรงกลางเลย
แมวเว้ยแมวเว้ย
เนี่ยตัวนี้ได้ตู้นะไอ7อ่ะ
เฮ้ย
โดนแน่โดนแน่โดนแน่โดน
ไม่ยิงผมอ่ะ
อะไรไอ7ได้ตู้
โดนแน่
เออไอ7 DQ เนี่ย
โอ้โหได้ตู้กูก็อยาก
ไม่ตายกันเลยวะกูหลุด อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม คนมันโหดเกินไป แอดโหดกว่าเซิร์ฟนี้ สังหารหมู่อะเนาะ เห็นปะผมให้ทางเซิร์ฟเก้าผมไม่ลงหมดนะ อะไรอ่ะมีตั้ง49คนอ่ะพี่ไม่ลงเลยเหรอวะ
เปิดให้ยิงเลยเปิดให้ยิงเลยเปิดให้ยิงเลย
เออเหี้ยอะไรล่ะ
เป็นควยอะไรซะหมิง
เฮ้ยผมไม่ได้ด่าพี่ฟ้อง
เฮ้ย3 2 1
เฮ้ยพี่ฟ้องเอาลูกหลังนะ
เดี๋ยวแล้วมัน
ไอ้โอ้พูดนะ
เนี่ยมันอยู่ต้นไม้คนละต้นเลย
ไปดูขอบดิเฮ้ยมีใครเป็นนักประดาน้ำเปล่าวะ
เฮ้ยมีนักประดาน้ำด้วยเหรอ
นี่ไงเจอหนึ่งตัวนะนักประดาน้ำนะ
เฮ้ยมีคนดำน้ำด้วยเหรอ
พี่บอสมีต้องกบ
เฮ้ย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 เอาพูดเพื่ออะไรอ่ะ
ขอสาม
ไม่บอกอย่าหลอกถาม ไม่บอกอย่าหลอกถาม
อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
กูเห็นหนึ่งแล้วกูเห็นหนึ่งแล้วกูเห็นหนึ่งแล้ว
เฮ้ยพูดเพื่ออะไรอ่ะ
เอสเอ็มแอบอยู่ในพุ่มครับ
เอ็มแอบ
อยู่ตรงตุ๊กตาครับ ตุ๊กตามี50ใหม่ด้วย
ทำไม เติมเยอะจัง
เอ็มอยู่ตรงตุ๊กตาครับ
ทำไมปากเหี่ยเหี้ย
กูหลุด กูยิงรัวเกินไป กูยิงรัวเกินไป เมื่อไหร่จะจบว่า ต้องเปลี่ยน RPG แล้วมั้ง
มันจะมีสะเก็ดโดน
มึงกดอีตอนให้กูก็ล่ะ
มาหาพี่ไง
ไม่เอา
เอามึงหากูทำไมเนี่ย
คิดถึงพี่อ่ะ
ไปกูไป
เฮ้ย3 2
ไอ้มันเด็กกี่คนวะ
อะไรไม่หา ยิงวิ่งยิงตาย ตายอ่ะ เป็นยังไงเราจะหาอะไร เปล่า
เฮ้ยไอ้กูโตเปล่า
ตายยิงทำไมอ่ะ เราให้
เออปั่นยิงเพื่ออะไร
ถึงอะไร
มันไม่หมดอีกเหรอวะ กูหลุดอีกแล้วกูหลุดกี่รอบแล้วเนี่ย เฮ้ย
ผมจะมีแค่เต็งกับผมเธอไม่ต้องเกรงกับผลจะเป็นยังไงก็ช่างแค่จะลองฟังเพลงกับผม
สองคน
ในจังหวะช้าๆอยากให้เราใช้เวลาด้วยกันอยู่ใต้ดวงไฟพลาสมาผมเมาจนตาเบลอเพราะโดนความรักมาซัดหน้าและเธอรู้ไหมล่ะคะคนดีวันนี้เธอน่ารักมากผมไม่ได้เก็บแต้มแล้วก็ไม่ได้หาผลบุญแต่ผม
อาจจะได้ที่หนึ่งนะ รอบหน้ามี Battle Royale นะครับรอบนี้ก็ขออภัยนะ
อ๋อยิงกูเพื่ออะไรอ่ะโอ้
หมั่นไส้ มีปัญหาปะหมั่นไส้มีปัญหาปะเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้สลิมน้องรักมึงแกล้งพี่ทำไมวะ
แล้วกูเจอพี่ยิงกู มีอาพียิงกูอ่ะ ยิงกันทำไมอ่ะยิงกันทำไม
แอดทำโนแลด้วยแอด
ยิงกันทำไมยิงกันทำไมนี่
มีโนน้ำลายปะ
เอ๊ะเราทำลายพี่หรือเปล่าพี่บอกพี่อะโดนทำลาย
เฮ้ยโนน้ำลายก็มาวะ
เฮ้ยมึงพูดมากทำไมวะเอิร์ธ
อะไรนะ พี่หนึ่งอยู่ไหนอะ
เนี่ยที่หนึ่งกับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่พี่ใช่ที่หนึ่งกับเลย
ใบดิใบดิอยู่ไหน
ในปุ๊บ
ในพุ่มโอเค
โอ้โหไอ้เอิร์ธมึงปั่นยิงเพื่ออะไรอ่ะ
พุ่มมีเป็นร้อยไอ้เหี้ย
พุ่มทางเรือพุ่มทางเรือ
ไอ้เอิร์ธอย่าฆ่าตัวตายนะพี่ไม่ดูดีเลยอ่ะ
ตายจริงเลย
เอามาปั่นยิงเพื่ออะไรเอิร์ธ
ไปฆ่าผู้ตายเลยวะ
ไปตายแล้วเปล่าวะ อะไรวะยังเหลืออีกเหรอ
เหลือ
กูมั่วมากเลยนะเมื่อกี้
ให้ผมใบไหมให้ผมใบไหมพี่ซอให้ผมใบไหม
ว่าอะไรแม่งผมเดินเลยเมื่อกี้จอซีดเลย
อ้าวพี่ไปดู stream ดิผมแม่งวิ่งมั่วเลย
แต่มึงอย่าพูดดิสลิมโอ้โห
ดูดิ กูรูดอีกอ่ะโอ้ยเฮีย เข้าไม่ทันแล้วครับเข้าไม่ทันแล้วธนพลธรรมเมธา ไม่ทันแล้ว เหลือ6 คนเนาะ เปลี่ยน RPG แล้ว คนน้อยละ
แต่ยี่คนนั่น
เปลี่ยนกฎนิดนึงนะเปลี่ยนกฎนิดนึง
หนึ่งสอง สามสี่
อ่ะ4 คนเองเหรองั้นเปลี่ยนกฎนะ ใครที่อยู่แป๊บนึงนะผมขอดึงมาแล้วก็ไปหาที่แอบนะครับ
เอาพี่เหลือสอง
เหลือ2 เองเหรอ
เอาใครหลุดคนหนึ่งอ่ะ
ผมฮะพี่ผมฮะ
กูได้ที่หนึ่งแล้วดิ
ใครหลุดอ่ะ
ได้ ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังพี่ยังไม่จบพี่
ผมฮะ
อ้าว
เหลือใครอีกอ่ะ
เหลือไอ้โลนด้วยดิ
เหลือใครอีกอ่ะ
ผมฮะ
เหลือผม
เหลือ3 คนเหรอ
เหลือผมเหลือผมพี่เหลือผม
อะไรเองอยู่ไหนนะ
นี่ไงอยู่ข้างๆพี่เนี่ย
อันนี้ ไอ้นี่เหรอเหลือไอ้โลนเองเหรอ
นี่ไอ้โล้นเนี่ย
โล้นทะเลว่ะ
มีดิสสิ
อ้าวแล้วใครหลุดคนที่3อ่ะ
ไม่รู้ แลมโบเหรอ
แลมโบมันตายพี่ดูดิ
หรือ โคโลเนลอ่ะ
ดูชื่อดิมันตาย
ก็มันตายคนที่สามแล้วใครหลุดอ๋อ
ถ่ายให้หน่อยไอเอิร์ธถ่ายไว้หน่อยดิ
เหลือสองคนเลยเหลือพี่หนึ่งกับพี่มั่ว
ไม่ขอแบบวิ่งแอบได้ไหม
ไม่เดี๋ยวให้วิ่งแอบไงแล้วจะใช้ RPG แบบนัดเดียวอะ
เอาบอสดีกว่าพี่เอาบอสดีกว่าไหมให้มันหนีบอสออกมา
นัดเดียวตายอะ บอสไม่ได้บอสมันบั๊กเซิร์ฟหลุดไปเมื่อกี้ไง
เอาเหรอ โอ้เสียดายว่ะอดเล่น
ไปแอบเลยอันนัดเดียวตายนะพี่หนึ่ง
แบบนี้
ไปแอบครับเดี๋ยวให้เวลา10 9 8 7 6 5 4
นอนยิงพี่นอนยิงนอนยิงพี่นอนยิงนอนยิงนอนยิง
3 2 1
ไปนอนยิงดีกว่าเราอะนอนยิงนอนยิงนอนยิง คือปาปีโมเยโย
อ้าว
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ที่หนึ่งนะที่หนึ่งโอ้ที่หนึ่งได้ไงวะ
โอ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะโอ้ย
ได้ที่หนึ่งได้ไงเนี่ย
อะไรอ่ะเออ
คนมันหล่อ
ได้ที่หนึ่งได้ไงวะ
ตียังไงก็ไม่ตายหรอก
ยิงต่อยแม่งเลย
จริงพี่หนึ่งได้ที่หนึ่งไอ้นี่ได้ที่สองไอ้แลมโบได้ที่สามอ่ะแลมโบมันตายคนสุดท้ายแล้วที่สาม
ตกดอยไหมไปดิดเอาไว้
มียา 1,700 อ่ะขอแลกกันนี่เลยดิ
0 4 0 7 F 4 7 F 4 7
ขอแลกกระปุกเก่าหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮัลโหล
แล้วผมได้ที่หนึ่งนี่ได้แล้ว
4 7 4 7 0 1ไอ้ป้านไอ้ป้าน
เดี๋ยวมึงไม่ใช่ที่หนึ่งไอ้แลมโบมึงที่สาม
ไอ้เชี่ยป้านไอ้เชี่ยป้าน
เอ้ยผมได้ที่หนึ่งแล้วได้อะไรครับเนี่ย
ตอนนี้
อะไรที่หนึ่งผมได้นะ
ที่หนึ่ง
ไอ้ป้าน ไอ้ป้านเอ้า ไอ้47คุณจอไหมเนี่ย
เรียกไม่ใช่พี่ตั้น
มีตู้ขาย
เอาไปขาย ไม่เอาละขี้เกียจละเอามา280มาเอา
ตู้ขายครับ
ไปข้างนอกนะแจก
ไอ้ดอกไหนมึงอีก
แจกตรงนี้แหละ
โตล้นโต
ไอ้ดอกมาแล้วไอ้ดอกมาแล้ว
แจกไปกี่อันแล้ววะ
แจกหมดแล้ว
1 2 3 4
บนท้องฟ้าพวกมึงอ่ะ
ไอ้ดอกมาแล้วไอ้ดอกมาแล้ว
เฮ้ยใครใส่กระเป๋าดูดไว้นะเดี๋ยวโดนนะ
ไอ้คนเขาคนแม่งดับแล้ว
เฮ้ยโกงเปล่าใส่กระเป๋าดูดไว้อ่ะ
ยืนดูก็ได้ยืนดูก็ได้
ดับแล้วน่ะ
โคตรพ่อโคตรแม่มึง drop แล้วนะเขาว่าไอ้ชาติ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยขอกล่อง
โอ้โห
โหดู
โอ้ยเหี้ยเปิดกล่องได้แม็กเหี้ยพ่อตาย
บอกเลยบอสติดตัว
แม็กกันไปยังหายตัวเมื่อกี้ใครดูวะ
พี่ฟ้องเกิด
ครับ เห็นของลงมาแล้วเดียวมันหลุดขึ้นแล้วเหี้ยใครวะ
สตรีมเมอร์หน้าใหม่
ได้ยาทองดีเลย
โอเคฮะก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ แล้วเจอกันใหม่นะครับรอบหน้าจะเป็นวันไหนก็รอติดตามนะครับ แล้วยังมีกิจกรรม คอมเมนต์นะครับถ่ายรูปลงคอมเมนต์ที่กลุ่มอยู่นะก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน